สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 64 ของหุ้น BTS หรือว่าบริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูงบการเงินในไตรมาส 3 ปี 64 ของหุ้น BTS นะครับ หรือไตรมาสนี้ก็คือไตรมาส 4 ปี 63 นั่นเอง ส่วนทำไมเขาถึงเรียกว่าไตรมาส 3 ปี 64 นะครับ เพื่อนๆก็ลองย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆของผมละกันนะครับ ที่พูดเกี่ยวกับหุ้น BTS นะ ผมก็จะมีการพูดในรายละเอียดตรงนี้เข้าไปอยู่นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะขอข้ามไปละกันนะครับสำหรับข่าวที่น่าสนใจของหุ้น BTS ที่ผ่านมานะครับ ก็น่าจะเป็นเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ทางสถานีรถไฟฟ้าตรงโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับ ก็เปิดให้ใช้บริการแล้ว ซึ่งก็คาดว่าน่าจะสร้างรายได้ให้กับหุ้น BTS เพิ่มเติมขึ้นมาได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ ทาง BTSC ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของหุ้น BTS นะครับ แล้วก็กรุงเทพมหานครนะ ก็ได้มีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย สายสีเขียวเหนือทั้งสายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนครับ การเปิดตรงนี้ขึ้นมา มันก็จะทำให้รายได้ของหุ้น BTS ก็เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับ ในปีนี้เพิ่มเติมอีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็คือคณะรัฐมนตรีมีการอนุมัติโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย สายสีชมพูนะครับ ก็คือศรีรัชไปที่เมืองทองธานี เป็นระยะทาง 3 กิโลเมตรนะครับ จำนวน 2 สถานี ซึ่งก็อนุมัติในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 นั่นเอง จริงๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหุ้น BTS ก็มีการไปลงทุนในหลายๆหลักทรัพย์อยู่เหมือนกันนะครับ หลักๆที่เราไปเห็นเลยก็คือไปลงทุนกับในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะ แล้วก็ในส่วนของสื่อโฆษณาของเขาด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะมีการไปลงทุนไปควบรวมอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เข้าใจว่าน่าจะไม่มีการควบรวมกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะที่ BTS นะครับ ก็เริ่มมีการไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นๆนะครับ ที่นอกเหนือจากธุรกิจหลักของเขาอะนะครับเรียกได้ว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีแห่งการลงทุนของหุ้น BTS เลยก็ว่าได้นะครับ ถึงแม้ว่าในปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นปีแห่งมรสุมของหุ้น BTS ก็ตามนะครับ เพราะว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยยอดผู้โดยสารของหุ้น BTS ก็หายไปแบบค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ส่งผลกระทบโดยภาพรวมนะ มันไม่ใช่แค่หุ้น BTS อย่างเดียวนะครับ ก็ส่งผลกระทบไปยังหุ้นอื่นๆอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ดีในไตรมาสนี้ก็ถือว่างบการเงินของหุ้น BTS ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับ ก็ถือว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นมานะ หลังจากเขาเจอวิกฤตในครั้งที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ ในไตรมาส 3 ปี 64 หรือในช่วงไตรมาส 4 ปี 63 นั่นเองนะครับ เราก็มาดูที่รายได้รวมนะครับ ก็อยู่ที่ 11,946.39 ล้านบาทนะครับ คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 2,132.99 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 12 สตางค์ต่อหุ้น ในช่วงไตรมาส 2 ปี 64 นะครับ หรือว่าไตรมาส 3 ปี 63 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1054.77 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 764.82 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 6 สตางค์ต่อหุ้น ในส่วนของไตรมาส 3 ปี 63 หรือว่าไตรมาส 4 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 10,512.55 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 2,650.59 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 19 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q ก็บวกขึ้นมาถึง 179% ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงมา 19.50% ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย 9 เดือนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไตรมาส 2 ถึงไตรมาส 4 นะครับ ก็จะรวมกันเป็น 9 เดือนพอดีนะครับ ในส่วนของปี 63 เนี่ยก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 32,733.14 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 3,422.90 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 22 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับของปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 34,559.05 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 5,196.63 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 36 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในราย 9 เดือนข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิในปี 63 นะครับ ในราย 9 เดือนเนี่ยกำไรสุทธิก็ลดลงมา 34% นะครับ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเกิดความสงสัยนะครับ ทำไมรายได้รวมในราย 9 เดือนปี 63 ก็เยอะกว่าของปี 62 แต่พอมาคิดเป็นกำไรสุทธิกลับพบว่ากำไรสุทธิในราย 9 เดือนปี 63 กลับลดลงมาจากของปี 62 นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปดูในรายละเอียดก็พบว่านะครับจริงๆเนี่ยกำไรของหุ้น BTS ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเขามาขาดทุนในส่วนของกิจการร่วมค้านะครับ ก็คือบริษัทร่วมค้าเนี่ยเขาขาดทุน หุ้น BTS ก็ต้องไปร่วมขาดทุนด้วยนะครับ ซึ่งพอมาคิดเป็นในส่วนของงบการเงินเนี่ยมันก็เลยทำให้กำไรของหุ้น BTS ก็ลดลงมาด้วยนะครับในราย 9 เดือนปี 63 นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมมาดูในส่วนของกำไรจากการดำเนินงานนะครับในราย 9 เดือนปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 8,031.81 ล้านบาทนะครับ ส่วนของราย 9 เดือนปี 62 เนี่ยอยู่ที่ 5,392.62 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากำไรจากการดำเนินงานเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่เขามาโดนในส่วนของกิจการร่วมทุนขาดทุนนั่นเองนะครับ มันก็เลยทำให้กำไรของตัวบริษัทก็ลดลงนะ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของสิ้นสุดเดือนธันวาคมปี 63 เทียบกับสิ้นสุดเดือนมีนาคมปี 63 กันนะครับ เรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะครับ ในสิ้นสุดเดือนธันวาคมปี 63 ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 205,973.53 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 132,959.53 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 73,014 ล้านบาท คิดเป็นค่า DE นะครับ ค่า DE ก็อยู่ที่ 1.82 เท่า ส่วนของสิ้นสุดเดือนมีนาคมปี 63 นะครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ 173,100.48 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 105,854.89 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 67,245.58 ล้านบาท เมื่อนำมาคิดเป็นค่า DE นะครับ ค่า DE ก็จะอยู่ที่ 1.57 เท่า จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าสินทรัพย์รวมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 18% ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นประมาณ 25% นะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 8.57% อย่างไรก็ดีนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงของหุ้น BTS เลยก็คือในส่วนของผู้ถือหุ้น ในส่วนของกำไรสะสมนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าหุ้น BTS นะครับก็ยังมีขาดทุนสะสมอยู่ ซึ่งในปัจจุบันนะครับขาดทุนสะสมก็อยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าล้านบาท ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะสามารถล้างขาดทุนสะสมได้หรือเปล่า แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีการจ่ายปันผลมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ตัวบริษัทก็มีกำไรมาโดยตลอดนะ เพียงแต่ว่าเขาก็มีขาดทุนสะสมนะครับ ก็ต้องมารอดูกันเนาะ ปัจจุบันนะครับค่า PE ของหุ้น BTS ก็อยู่ที่ประมาณ 19 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 2.42 เท่า ก็ถือว่าค่า PE ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับ ไม่ถือว่าสูงมากนะ สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 5.10% ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ราคาของหุ้น BTS ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 9 บาท 40 สตางค์ต่อหุ้น ใครสนใจหุ้น BTS ก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น BTS กันบ้างนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าแนวโน้มราคาของหุ้น BTS ก็อยู่ในแนวโน้มของการเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาของหุ้น BTS ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเลือกทาง อย่างไรก็ดีตอนนี้ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งผมก็เลยคิดว่าราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะลงเนี่ย 50-50% นะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าราคาณปัจจุบันตรงนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเข้าไปซื้อเพื่อสะสมลงทุนยาวๆเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีอยู่นะครับในการเข้าไปสะสมตอนนี้ได้ แต่ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับหรือว่ายังลังเลอยู่เนี่ยแนะนำว่ารอให้ราคาเขาเลือกทางให้ได้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง work กว่านะครับแต่ถามว่าเข้าไปสะสมตอนนี้ได้ไหมมันก็เข้าไปได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องรับความเสี่ยงในเรื่องของการเลือกทางของเขาอีกแหละว่าเขาจะเลือกขึ้นหรือว่าจะเลือกลงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น BTS โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ